เล่มที่ห้าหน้าที่หนึ่งเรื่องที่หนึ่งจุเลกะสาตกะวัตถุ อันว่าเรื่องแห่งพราหมณ์ชื่อว่าจุเลกะสาดกอันข้าพเจ้าจะกล่าว อันว่าพระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระวิหารชื่อว่าเชตวัน ทรงปรารภซึ่งพราหมณ์ชื่อว่าจุเลกะสาตกะ หรือสาดกนะฮะ ตรัสแล้วซึ่งพระธรรมเทศนานี้ว่า อภิฏฐเลถะกาลยาเนดังนี้เป็นต้น ความพิสดารว่าชื่ออันว่าพราหมณ์ชื่อว่ามหาเอกสาดกได้มีแล้วในกาลแห่งพระทศพล พระนามว่าวิปัสสี แต่ว่าอันว่าพราหมณ์ชื่อว่ามหาเอกสาดกนี้ เป็นผู้ชื่อว่าจูเลกะสาดก ได้มีแล้วในพระนครชื่อว่าสาวัตถีในการนี้ ก็อันว่าผ้าสาดกเป็นเครื่องนุ่งผืนหนึ่งของพราหมณ์นั้นได้มีแล้ว อันว่าผ้าสาดกเป็นเครื่องนุ่งผืนหนึ่ง แม้ของนางพรามณีได้มีแล้ว อันว่าผ้าเป็นเครื่องห่มผืนหนึ่งนั่นเทียว ของชนทั้งหลายแม้ทั้งสองได้มีแล้ว ในการเป็นที่ไปในภายนอก อันว่าพราหมณ์หรือหรือว่าอันว่านางพรามณีย่อมห่มซึ่งผ้าเป็นเครื่องห่มผืนนั้น ครั้นภายหลังณวันหนึ่ง ครั้นเมื่อการฟังซึ่งธรรมในวิหารอันบุคคลเป่าร้องแล้ว อันว่าพราหมณ์กล่าวแล้วว่า ดูก่อนนางผู้เจริญ อันว่าการฟังซึ่งธรรมอันบุคคลเป่าร้องแล้ว อันว่าเธอจักไปสู่ที่เป็นที่ฟังซึ่งธรรมในกลางวันหรือ หรือว่าอันว่าเธอจักไปสู่ที่เป็นที่ฟังซึ่งธรรมในกลางคืน เพราะว่าอันเราทั้งหลายไม่อาจเพื่ออันไปโดยความเป็นอันเดียวกัน เพราะความไม่มีแห่งผ้าเป็นเครื่องห่มดังนี้ อันว่านางพรามณีกล่าวแล้วว่า ข้าแต่นาย อันว่าดิฉันจักไปในกลางวันดังนี้ ห่มแล้วซึ่งผ้าสาดก ผู้หญิงก็ไปกลางวันนะครับ เพราะว่าปลอดภัยกว่า อันว่าพราหมณ์ยังการอันเป็นส่วนแห่งวันให้น้อมล่วงไปวิเศษแล้ว ในเรือนไปแล้วในกลางคืน นั่งแล้วข้างพระพักตร์ของพระศาสดา ได้ฟังแล้วซึ่งธรรม ครั้งนั้นอันว่าปีติอันมีวรรณะห้าเกิดขึ้นแล้ว แผ่ไปอยู่ตลอดสรีระของพราหมณ์นั้น อันว่าพราหมณ์นั้นเป็นผู้ใคร่เพื่ออันบูชาซึ่งพระศาสดาเป็น คิดแล้วว่าถ้าว่าอันว่าเราจักถวายซึ่งผ้าสาดกผืนนี้ไซ อันว่าผ้าเป็นเครื่องห่มของนางพรามณีจักไม่มีนั่นเทียว อันว่าผ้าเป็นเครื่องห่มของเราจักไม่มีดังนี้ ครั้งนั้นอันว่าผ้าอันว่าพันแห่งจิตดวงประกอบแล้วด้วยความตระหนี่ทั้งหลาย เกิดขึ้นแล้วแก่พราหมณ์นั้น อันว่าจิตดวงประกอบแล้วด้วยศรัทธาดวงหนึ่งเกิดขึ้นแล้วอีก อันว่าพันแห่งจิตดวงประกอบแล้วด้วยความตระหนี่เกิดขึ้นแล้ว ครอบงำอยู่ซึ่งจิตดวงประกอบพร้อมแล้วด้วยศรัทธาแม้นั้นอีก อันว่าความตนีอันมีกำลังของพราหมณ์นั้นอันราวกับว่าผู้ถือเอาอยู่ย่อมห้ามซึ่งจิตดวงประกอบพร้อมแล้วด้วยศรัทธานั่นเทียวด้วยประการฉนี้เมื่อพราหมณ์นั้นคิดอยู่ว่าอันว่าเราจะถวายอันว่าเราจะไม่ถวายดังนี้นั่นเทียวอันว่าปฐมยามเป็นไปล่วงวิเศษแล้วในลำดับนั้นครั้นเมื่อมัชฌิมยามถึงพร้อมแล้วอันว่าพราหมณ์นั้นไม่ได้อ่านแล้วเพื่ออันถวายในมัชฌิมยามแม้นั้น ครั้นเมื่อปัจฉิมยามถึงพร้อมแล้วอันว่าพราหมณ์นั้นคิดแล้วว่าเมื่อเรารบอยู่นั่นเทียวกับด้วยจิตดวงประกอบพร้อมแล้วด้วยศรัทธาด้วยด้วยจิตดวงประกอบพร้อมแล้วด้วยความตนีด้วย อันว่ายามทั้งหลายสองเป็นไปล่วงวิเศษแล้วอันว่าจิตดวงประกอบพร้อมแล้วด้วยความตนีดวงมีประมาณเท่านี้ของเรานี้เจริญอยู่จะไม่ให้เพื่ออันยกขึ้นซึ่งศีรษะจากอบายทั้งหลายสี่ อันว่าเราจักถวายซึ่งผ้าสาดกดังนี้ อันว่าพราหมณ์นั้นครอบงำแล้วซึ่งพันแห่งจิตดวงประกอบแล้วด้วยความตนี กระทำแล้วซึ่งจิตดวงประกอบแล้วพร้อมแล้วด้วยศรัทธาให้เป็นปุเรจาริกถือเอาแล้วซึ่งผ้าสาดกวางไว้แล้วณที่ใกล้แห่งพระบาทของพระศาสดา ได้กระทำแล้วซึ่งเสียงดังสิ้นสามครั้งว่า อันเราชนะแล้วอันเราชนะแล้วดังนี้เป็นต้น คือชนะใจตัวเองนะครับ <coughs> อันว่าพระราชาพระนามว่าปเสนทิโกศลทรงสดับอยู่ซึ่งธรรมทรงสดับแล้วซึ่งเสียงนั้นตรัสแล้วว่าอันว่าเธอทั้งหลายจงถามซึ่งพราหมณ์นั้นได้ยินว่าอันว่าอะไรอันพราหมณ์นั้นชนะแล้วดังนี้ อันว่าพราหมณ์นั้นผู้อันราชบุตรทั้งหลายถามแล้วบอกแจ้งแล้วซึ่งเหนือความนั้น อันว่าพระราชาทรงสดับแล้วซึ่งเหนือความนั้นทรงดำริแล้วว่าอันว่ากรรมอันอันบุคคลกระทำได้โดยยากอันพราหมณ์กระทำแล้วอันว่าเราจะกระทำซึ่งการสงเคราะห์แก่พราหมณ์นั้นดังนี้ทรงยังราชบุตรทั้งหลายให้พระราชทานแล้วซึ่งคู่แห่งผ้าสาดกคู่หนึ่ง อันว่าพราหมณ์นั้นได้ถวายแล้วซึ่งคู่แห่งผ้าสาดกแม้นั้นแด่พระตถาคตนั่นเทียวอันว่าพระราชาทรงยังราชบุตรทั้งหลายให้พระราชทานแล้วกระทำให้คูณด้วยสองคือซึ่งคู่แห่งผ้าสาดกทั้งหลายสองซึ่งคู่แห่งผ้าสาดกทั้งหลายสี่ซึ่งคู่แห่งผ้าสาดกทั้งหลายแปด ซึ่งคู่แห่งผ้าสาดกทั้งหลายสิบหกอีกอันว่าพราหมณ์นั้นได้ถวายแล้วซึ่งคู่แห่งผ้าสาดกทั้งหลายแม้เหล่านั้นแก่พระตถาคตนั่นเทียว ครั้งนั้นอันว่าพระราชาทรงยังราชบุตรทั้งหลายให้พระราชทานแล้วซึ่งคู่แห่งสามสิบสองทั้งหลายแก่พราหมณ์นั้นอันว่าพราหมณ์ถือเอาแล้วซึ่งคู่ทั้งหลายสองคือซึ่งคู่หนึ่งเพื่อตนซึ่งคู่หนึ่งเพื่อ นางพรามณีจากคู่สามสิบสองนั้นเพื่ออันเปลื้องซึ่งวาทะว่าอันว่าพราหมณ์ไม่ถือเอาแล้วเพื่อตนสละแล้วซึ่งผ้าอันอันตนได้แล้วอันอันตนได้แล้วนั่นเทียวดังนี้ ได้ถวายแล้วซึ่งคู่ทั้งหลายสามสิบสองแด่พระตถาคตนั่นเทียวส่วนว่าอันว่าพระราชาครั้นเมื่อพราหมณ์นั้นถวายอยู่แม้สิ้นเจ็ดครั้งเป็นผู้ทรงประสงค์เพื่ออันพระราชทานอีกเทียวได้ไปแล้วอันว่าพราหมณ์ชื่อว่ามหาเอกสาดก ได้ถือเอาแล้วซึ่งขีด เอกะแปลว่าหนึ่งสาดกก็คือผ้าสาดกพี่เพียงหนึ่งเดียวอันยิ่งใหญ่อะไรสักอย่างซึ่งขีด <coughs> เอาใหม่ได้ถวายเอาแล้วซึ่งขีดในคู่แห่งผ้าสาดกทั้งหลาย หกสิบสี่หนาขีดคู่แห่งผ้าสาดกทั้งหลายสองในการก่อน <coughs> ส่วนว่าอันว่าพราหมณ์ชื่อว่าจูเลกะสาดกนี้ได้ถือเอาแล้วซึ่งคู่แห่งผ้าสาดกทั้งหลายสองในการแห่งคู่ สามสิบสองอันตนได้แล้วก็คือหยิบมาหนึ่งคู่จากสามสองใช่ไหม อันว่าพระราชาทรงสั่งบังคับแล้ว ซึ่งราชบุรุษทั้งหลาย <coughs> ด้วยพระดำรัสว่า ดูก่อนพนายอันว่ากรรมอันอัน บุคคลกระทำได้โดยยากอันพราหมณ์กระทำแล้ว อันว่าเธอทั้งหลายยังกันและกันพึงให้นำมาซึ่งผ้ากำพลทั้งหลายสองของเรา ในภายในแห่งบุรีดังนี้ อันว่าราชบุรุษทั้งหลายเหล่านั้นกระทำแล้วเหมือนอย่างนั้นอันว่าพระราชาทรงยังราชบุตรทั้งหลายให้พระราชทานแล้วซึ่งผ้ากำพลทั้งหลายสองอันมีค่าแสนหนึ่งแก่พราหมณ์นั้นอันว่าพราหมณ์คิดแล้วว่าอันว่าผ้ากำพลทั้งหลายเหล่านี้ย่อมไม่ควรซึ่งอันประกอบเข้าที่สรีระของเรา อันว่าผ้ากำพลทั้งหลายเหล่านั้นเป็นของสมควรแก่พระพุทธศาสนานั่นเทียวย่อมเป็นดังนี้ผูกแล้วซึ่งผ้ากำพลผืนหนึ่งกระทำให้เป็นเพดานในเบื้องบนแห่งที่เป็นที่บรรทมของพระศาสดาในภายในแห่งพระคันธกุฎี ผูกแล้วซึ่งผ้ากำพลผืนหนึ่งกระทำให้เป็นเพดานในที่เป็นที่กระทำซึ่งกิจด้วยพัดของภิกษุผู้ฉันอยู่ในเรือนของตนหนึ่งนิด อันว่าพระราชาเสด็จไปแล้วสู่สำนักของพระศาสดาในสมัยเป็นที่สิ้นไปแห่งวันตลอดจำทรงจำได้แล้วนะซึ่งผ้ากำพลทูลถามแล้วว่า <coughs> ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ อันว่าการบูชาอันใครกระทำแล้วดังนี้ครั้นเมื่อพระดำรัสว่าอันว่าการบูชาอันพราหมณ์ชื่อว่าเอกสาดกกระทำแล้วดังนี้ อันพระศาสดาตรัสแล้วทรงดำริแล้ว ว่าอันว่าพราหมณ์ย่อมเลื่อมใสในที่เป็นที่เลื่อมใสของเรานั่นเทียวดังนี้ทรงยังราชบุตรทั้งหลายให้พระราชทานแล้วซึ่ง ชื่อซึ่งหมวดสี่แห่งวัตถุทั้งปวงกระทำให้เป็นวัตถุสี่ให้เป็นวัตถุสี่เพียงไรแต่ร้อยแห่งวัตถุทั้งปวงอย่างนี้คือซึ่งช้างทั้งหลายสี่ซึ่งม้าทั้งหลายสี่ซึ่งพันแห่งกหาปณะทั้งหลายสี่ซึ่งหญิงทั้งหลายสี่ซึ่งทาสีทั้งหลายสี่ซึ่งบุรุษทั้งหลายสี่ซึ่งบ้านสวยทั้งหลายสี่แก่พราหมณ์นั้นสรุปมีอะไรบ้างครับ มีช้างมีม้ามีกหาปณะมีหญิง หญิงแล้วลงลงมาก็มีทาสี ทาสีก็ต้องมีบุรุษนะครับ แล้วก็มีบ้านสวยด้วย ตบท้ายมีบ้านนะ อันว่าภิกษุทั้งหลายยังวาจาเป็นเครื่องกล่าวว่า โอ อันว่ากรรมของพราหมณ์ชื่อว่าจูเลกะสาดก เป็นกรรมน่าอัศจรรย์ย่อมเป็น อันว่าพราหมณ์ชื่อว่าจูเลกะสาดกนั้น ได้แล้วซึ่งหมวดสี่แห่งวัตถุทั้งปวง สิ้นการครู่หนึ่งนั่นเทียว อันว่าผลอันสุขวิเศษ อันกรรมอันงาม อันอันพราหมณ์นั้นกระทำแล้ว ในที่อันเป็นบุญเขต ในการนี้นั่นเทียว ให้แล้วในวันนี้นั่นเทียวดังนี้ ให้ตั้งขึ้นพร้อมแล้ว ในโรงเป็นที่กล่าวกับเป็นที่แสดงซึ่งธรรม อันว่าพระศาสดาเสด็จมาแล้ว ตรัสถามแล้วว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อันว่าเธอทั้งหลายเป็นผู้นั่งประชุมกันแล้ว ด้วยวาจาเป็นเครื่องกล่าว อะไรหนอย่อมมีในการนี้ ดังนี้ ครั้นเมื่อคำว่า อันว่าข้าพระองค์ทั้งหลายเป็นผู้นั่งประชุมกันแล้ว ด้วยวาจาเป็นเครื่องกล่าว ชื่อนี้ย่อมมีในการนี้ดังนี้ อันภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นกราบทูลแล้ว ตรัสแล้วว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ถ้าว่า อันว่าพราหมณ์ชื่อว่าเอกสาดกนี้ จะได้อาจไซเพื่ออันถวายแก่เราในยามที่หนึ่งไซ อันว่าพราหมณ์ชื่อว่าเอกสาดกนี้จะได้ได้แล้ว ซึ่งหมวดสิบหกแห่งวัตถุทั้งปวง ถ้าว่าอันว่าพราหมณ์ชื่อว่าเอกสาดกนี้จะได้อาจไซเพื่ออันถวายแก่เราในยามอันมีในท่ามกลางไซ อันว่าพราหมณ์ชื่อว่าเอกสาดกนี้จะได้ได้แล้ว ซึ่งหมวดแปดแห่งวัตถุทั้งปวง สิบหกมาเหลือแปดนะครับ <coughs> ท่ามกลางนะครับ ยามที่หนึ่งแล้วก็มาท่ามกลางนะครับ ลดลงครึ่งหนึ่ง แต่ว่าอันว่าพราหมณ์ชื่อว่าเอกสาดกนั่นได้แล้ว ซึ่งหมวดสี่แห่งวัตถุทั้งปวง เพราะความที่แห่งผ้าสาดกนั้นเป็นผ้าอันตนถวายแล้ว ในการเป็นที่ขจัดเฉพาะซึ่งมืดอันมีกำลัง นะครับ อืม เพราะนั้นก็แล้วแต่เวลาไหนที่ถวายนะครับ ถ้าถวายช้าก็ได้ช้าจากสิบหกเหลือแปดเหลือสี่นะครับ จริงอยู่อันว่ากรรมอันงามอันบุคคลผู้เมื่อกระทำยังจิตดวงเกิดขึ้นแล้วไม่ให้เสื่อมแล้ว พึงกระทำในขณะนั้นนั่นเทียว เพราะว่าอันว่ากุศลอันอันบุคคลกระทำแล้ว ช้า เมื่อให้ซึ่งสมบัติย่อมให้ช้านั่นเทียว เพราะเหตุนั้นอันว่ากรรมอันงามอันบุคคลพึงกระทำในลำดับแห่งจิต ตุปบาทนั้นเทียว จิตตุปบาทนั่นเทียว ดังนี้ เอาใหม่ พึงกระทำในลำดับแห่งจิตตุปบาทนั่นเทียว ดังนี้ เมื่อทรงสืบต่อซึ่งอนุสนธิแสดงซึ่งธรรมตัดแล้วซึ่งพระคาถานี้ว่า อันว่าบุคคลพึงขวนขวายในกรรมอันงาม พึงให้เอาใหม่ พึงห้ามซึ่งจิตจากบาป เพราะว่าเมื่อบุคคลกระทำอยู่ซึ่งบาปช้า อันว่าใจย่อมยินดีในบาปดังนี้ เอาใหม่พูดครับ เพราะว่าเมื่อบุญเมื่อบุคคล เอาใหม่ เพราะว่าเมื่อบุคคลกระทำอยู่ซึ่งบุญช้านะครับ อันว่าใจย่อมยินดีในบาปดังนี้ จบ